วัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การรอรับพิน YouTube ซึ่งใช้เวลานานถึง สี่ เดือน ไม่อยากให้ทุกคนที่กำลังรอพินอยู่ต้องรอนาน วันนี้เลยอยากมาเล่าเพื่อเป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่กำลังรอพินอยู่นะคะ โดยปกติแล้วหลังจากที่เราผ่านเกณฑ์ YouTube แล้วเราก็ต้องไปกรอกที่อยู่ใน Google Adsense ซึ่งที่อยู่ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ที่ YouTube เขาจะส่งจดหมายพินไปให้เรา พอหลังจากนั้นเราทำรายได้ครบ สิบ ดอลลาร์ YouTube จะมีอีเมลส่งมาให้เรา ในอีเมลก็จะบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบ เราได้ส่งหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลไปให้คุณทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ชำระเงินที่ระบุไว้ใน Adsense เมื่อได้รับจดหมายแล้วให้คลิกยืนยันที่อยู่ในอีเมลนี้ โฆษณาจะหยุดแสดงหากคุณไม่ใส่พิน ภายในระยะเวลา สี่ เดือน โดยทั่วไปแล้วอาจจะต้องรอประมาณ สาม สัปดาห์คุณถึงจะได้รับพินทางไปรษณีย์ ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับพิน YouTube สามารถจะขออีกได้ สาม ครั้ง ครั้งที่ สาม ยังไม่ได้ ครั้งที่ สี่ เราต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของเราแล้วล่ะค่ะ พอเราได้พิน YouTube แล้วเราจะต้องเอาเลขรหัส หก หลักที่อยู่ในจดหมายมากรอกใน Google Adsense และจากนั้นต้องกรอกเลขที่บัญชีธนาคารที่เราอยากจะให้ YouTube เขาส่งรายได้เข้าบัญชี นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่เราจะต้องทำ กรณีผิดพลาดที่อ้อนได้ทำก็คือการใส่ที่อยู่ผิด ครั้งแรกที่เปิดช่องเปิดอยู่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเขตประเทศก็คือเป็นประเทศไทย จากนั้นก็ย้ายมาเดนมาร์กมาทำช่อง YouTube ต่อ หลังจากนั้นเมื่อเดือนตุลาคมปี สองสิบ ก็ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ก็ไปใส่ที่อยู่ใน Google Adsense ซึ่งอ้อนอยากจะให้ YouTube ส่งมาที่เดนมาร์ก ก็ระบุที่อยู่ไปเป็นเดนมาร์ก ถ้าเรามาดูช่วงสุดท้ายเราจะเห็นว่า ช่องที่จะให้เราใส่ประเทศไม่มีใช่ไหมคะ นั่นแหละคือปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะว่าเขตประเทศ YouTube เขาแสดงให้อัตโนมัติเลยว่าเป็นประเทศไทย พอไม่มีช่องเขียนชื่อประเทศ ก็เลยไปใส่ ช่องเดียวกันกับจังหวัด เราก็คิดว่าโอเคแล้ว พอหลังจากนั้นก็รอจดหมายพิน ซึ่งณขณะนั้นก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดรอบสองและเดนมาร์กปิดประเทศพอดี อ้อนก็คิดว่าจดหมายช้าเพราะว่า ปิดประเทศไปรษณีย์อาจจะล่าช้าบ้างก็ไม่ได้เอะใจ แต่ในความเป็นจริงถ้าครบหนึ่งเดือนเรายังไม่ได้จดหมายเราก็จะต้องไปกดขอพินใหม่ แต่เราก็พลาดตรงนี้เหมือนกัน รอไปถึงสามเดือนจดหมายยังไม่มา เลยเข้าไป Google Adsense ไปเช็คดูอีกทีว่า ชื่อที่อยู่เรานี่มันถูกหรือเปล่า พอเข้าไปดูใน Google Adsense ปรากฏว่าที่อยู่เราทั้งหมดจนถึงจังหวัดเป็นเดนมาร์ก แต่ประเทศระบุ ในนั้นเป็นประเทศไทย ซึ่งหมายความว่าตอนที่เรา ใส่ที่อยู่ตอนแรก ที่อยู่เดนมาร์ก และเราเอาชื่อประเทศไปเบียดกับช่องจังหวัดนั้นก็คือระบบมันไม่ยอมรับ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น ทำให้จดหมายพินถูกส่งไปที่ประเทศไทย และทางประเทศไทยเขาไม่สามารถจะส่งตามที่อยู่นั้นได้ เขาก็ส่งกลับมาเดนมาร์กอีกที่หนึ่ง มันก็เลยเป็นการเดินทางระยะยาว เลยใช้เวลานานถึง สี่ เดือน พอถึง สี่ เดือนพินถึงมาถึง บ้านตามที่อยู่ที่เดนมาร์ก ให้เช็คให้ดีๆนะคะ ที่อยู่ที่เราใส่เข้าไป และก็การ กดรับพินอย่าลืมเด็ดขาดว่าทุกหนึ่งเดือนเรากดขอใหม่ถ้ายังไม่ได้ ไม่อย่างนั้นก็คือมันจะทำให้เราล่าช้าไป ถ้าเขตประเทศเป็นประเทศไทยทางที่ดีเราให้ ที่อยู่ญาติที่อยู่ประเทศไทยเพื่อจดหมายพินจะได้ส่งไปประเทศไทย หลังจากนั้นค่อยให้ญาติส่งมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้จะปลอดภัยกว่าแน่นอนกว่านะคะ ป้องกันข้อผิดพลาดไว้ดีที่สุด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังทำ YouTube และกำลังจะผ่านเกณฑ์ เพื่อเราจะระมัดระวังเตรียมตัวไว้ พอผ่านเกณฑ์แล้วเราจะได้ ทำได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้